ยื่นเอกสารแล้วใจหายไหมลุง
ก็ใจหายเหมือนกันครับ เพราะว่าที่ผ่านมาก็ทางทีมงานทนายตั้มท่านก็ได้ลงพื้นที่ ก็มาก็หลายเดือนแล้วนะครับ การรู้คนในพื้นที่ว่า แต่ละคนเขามีนิสัยใจคอแบบไหน เพราะว่ามันเป็นแนวทางในการต่อสู้คดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ เราก็ต้องนะเคารพการตัดสินใจของทีมงานทนายที่ ท่านมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกันนะครับ ก็เดี๋ยว
ค่ะ
ก็คงจะหาทีมงานทนายใหม่เข้ามาเพื่อที่จะทำเรื่องต่อไปครับ
ค่ะลุงอยากฝากอะไรถึงทางทนายตั้มไหมคะรวมถึงก็ชุดทนายก็ช่วยลุงที่ผ่านมาเนาะเป็นปีกว่า
ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณที่ทางทีมงานทนายตั้มนะครับ ได้ช่วยเหลือลุงมาโดยตลอดกับป้า ก็ หลังจากวันนี้นะครับ หลังจากวันนี้ก็จะเป็น เรื่องของลุงกับป้าที่จะต้องหาทีมงานทนายที่จะมาทำคดีให้ต่อไปครับ
ค่ะหนูขออนุญาตถามนิดนึงเนาะเพราะว่าตั้งแต่เป็นข่าวเนี่ยมันก็มีหลายประเด็นที่แบบว่าความคิดเห็นไม่ตรงกันหรืออาจจะประเด็นอื่นที่มีคนออกมาพาดพิงถึงลุงในเรื่องของอาจจะเป็นเกี่ยวกับทางนิสัยส่วนตัวหรือเปล่าอยากจะให้แบบลุงชี้แจงตรงนี้ว่าไอ้จุดความขัดแย้งมันคืออะไรแล้วก็รวมถึงคนที่พาดพิงอะค่ะ
ครับ ก็ คือจริงๆแล้วนะครับ ความรู้สึกส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นทางทนายตั้มเองหรือว่าลุงเองนะครับ ลุงกับทนายตั้มก็รู้จักกันมาพอสมควรนะครับ การที่จะมีบุคคลอื่นที่มาพาดพิงถึงอุปนิสัยของผม แล้วก็การที่พูดจาอะไรที่ ไม่ค่อยเชื่อฟังผู้หลักผู้ใหญ่อย่างเงี้ย มันก็เป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะพูดนะครับ ส่วนผมกับทนายตั้มนี่เราเหมือนกับ เราทำงานร่วมกันเรารู้ว่าอะไรคืออะไร ก็ไม่อยากจะไปพาดพิงถึงบุคคลที่สามนะครับ แล้วก็เคารพนะครับในการตัดสินใจของทนายครับ
ค่ะเห็น ทางทนายรัชพลแย้มๆมาว่าลุงได้ทนายคนใหม่แล้ว ค่ะจริงไหมคะ
ก็จริงๆแล้วก็มีปรึกษาไปแล้วครับ มีปรึกษาไปแล้ว แต่เพียงเราก็ให้เกียรตินะครับ ให้เกียรติทางทีมงานทนาย เราก็อยากให้ทีมงานทนายท่านทำงานจนถึง เขาเรียกว่า นาทีสุดท้ายเนาะ
ครับ
ของทีมงานทนายรัชพลศิริสกร แล้วก็พี่อาคมคงสวัสดิ์ แล้วก็ทนายตั้มสิทธาเบี้ยบังเกิด ซึ่งวันนี้นะทีมงานทนายก็ได้ทำ หน้าที่ เขาเรียกว่าเป็นครั้งสุดท้ายเนาะที่จะได้เข้ามาทำยื่นเอกสารต่างๆนะครับ ก็ตามที่ทนายรัชพลท่านได้เรียนไว้แล้วว่า มีการที่จะต้องมายื่นเรื่องการเรียก คดีแพ่งใช่ไหมครับ
ครับ
เรื่องสินไหมที่ทางทีมงานท่านรับผิดชอบอยู่ ก็วันนี้ท่านก็ทำหน้าที่สำเร็จแล้วครับ
ยังยืนยันเหมือนเดิมไหมคะว่าภายในประมาณอีกไม่เกิน2วันน่าจะเปิดตัวทนายคนใหม่
ก็อย่างที่ผมแจ้งเมื่อวานนะครับ ก็คงไม่เกินอาทิตย์หน้าครับ เพราะว่าเวลามันก็ ใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีแล้วนะครับ ก็ก่อนที่เราจะส่งเอกสารทุกอย่างครบ กำหนดคือ31 มกราใช่ไหมครับ
31 มกราส่งไปแล้วเมื่อกี้
อืม
คือตอนนี้เอกสารทั้งหมดที่ศาลสั่งมาเนี่ยครับเราทำเสร็จแล้วแล้วก็ส่งไปแล้วเมื่อกี้นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าหากว่าลุงจะเอาเอกสารเนี่ยให้ทางทนายใหม่ดูนะครับแล้วก็จะมีแก้ไขก็เป็นเรื่องของทาง
ครับ อ๋อครับ
ทนายใหม่ละ
ครับก็ประมาณ
ตรงนี้ไม่ต้องกังวลละวันที่8มีนามาได้เลย
ครับ
ครับ
อืมค่ะแล้วเบื้องต้นที่ได้พูดคุยกับทนายคนใหม่เนี่ยมีความกังวลในเรื่องคดีมากน้อยแค่ไหนอะคะ
ก็ไม่ได้มีความกังวลครับแล้วก็สู้ไปตาม หลักฐานทุกอย่างที่เรามีครับ
อืมก็ยืนยันว่าทางลุงก็จะแบบสู้เพื่อความยุติธรรมของตัวเองต่อเนาะ
ครับ ครับผม
ค่ะ ค่ะ ลุงคะอยากฝากอะไรถึงคนที่ติดตามไหมคะเพราะว่าช่วงเนี้ยมันก็มีกระแสหลายอย่างอะเนาะแล้วก็มีทนาย
อืม